การเลือกตั้งประจำจังหวัดหนองคายนะครับ ขอเพื่อเป็นการขอบคุณขอเสียงตบมือให้แก่ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการขั้นตอนของการรับสมัคร ด้านธุรการ ด้านเลขาต่างๆ ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมมา มีอะไรบ้างในการวันรับสมัคร และสิ่งวันที่วันรับสมัครจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ ท่านมนตรีหมวกสวัยและทีมงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ เชิญวิทยากรทางของ กรรมการของสำนักงานจัดการเลือกตั้งด้วยนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ทางท่านสิริพรสืบประเสริฐกุลนะครับ ท่านมนชัยนาคมนนะครับ ท่านทรงสุดาอัคจักรนะครับ ประธานโทษนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ผู้ประสงค์ที่จะสมัครเป็นสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ท่านที่ประสงค์จะสมัครเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายมนตรีหมวกสวัย ปลัดองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการ การเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ ในการจัดดำเนินการจัดการเลือกตั้ง ให้เป็น ไปตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตเวลาอันมีค่าของท่าน เป็นอย่างสูงนะครับว่าที่ต้องเรียนเชิญท่านมาเพื่อ ทำความเข้าใจในกระบวนการ การดำเนินงานภายใต้สถานการณ์ โควิด -19 นะครับ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบเรียบร้อย ก็จะขอ แนะนำวิธีการที่ท่าน จะต้องเตรียมตัวที่จะมาสมัครนะครับ เพื่อ ให้เกิดความเรียบร้อยรวดเร็วสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาหลังจากที่ท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปดำเนินการตามภารกิจของท่านนะครับ ก่อนที่จะลึกลงในรายละเอียดเกี่ยวกับ เอกสารการรับสมัครนะครับ ก็จะขอ อธิบายถึงวิธีการ เกี่ยวกับการตั้งแต่ขั้นตอนการเข้ามาในบริเวณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับว่า จะต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะขอเริ่มต้นอธิบายเพื่อให้ทราบนะครับ ในเบื้องต้นนี้ขอเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปก่อน แต่ว่าท่านทั้งหลายก็คงจะทราบแล้วล่ะว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายตัวใหม่นี้นะครับ ซึ่งเขาได้บัญญัติไว้ใน บทเฉพาะกาลของกฎหมายนะครับว่า เมื่อมติคณะมนตรีให้ความเห็นชอบแล้ว ซึ่งมติให้ความเห็นชอบเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ ให้ความเห็นชอบ ให้มีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 โดยให้กกต.ประกาศและกกต.ก็ได้ประกาศแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมนะครับ ให้มีการจัดการเลือกตั้ง ให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน ซึ่ง กกต.จังหวัดก็ได้แจ้งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเสนอร่างประกาศภายในวันที่ 27 และ 28 คือวันนี้ทางกกต.จังหวัดก็จะให้ความเห็นชอบประกาศแล้วพรุ่งนี้วันที่ 29 ตุลาคมเขาก็จะประกาศรับสมัคร เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองคายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในระหว่างวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง เวลา 16:30 น.นะครับ จนถึงนะครับ ก็เป็นวันสุดท้าย ทีนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการในการจัดการรับสมัครนะครับ ในเช้าตรู่ของวันที่ 2 นะครับ ท่านก็จะเดินทางมาถึงหน้าบริเวณทางเข้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งอยู่หลัง ธนาคารกรุงไทยนะครับ อันนี้ก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับ เดินลงจากรถ แล้ว ทำการคัดกรองนะครับ จากเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็เดินตรงมาที่บริเวณตรงโดมตรงนี้ฮะทางเข้านะครับ ก็เป็นชุด คัดกรองนะครับ ซึ่งตาม แผนผังนะครับ ก็จะบริเวณโดมตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นจุดคัดกรองที่2 ตรงนี้นะครับ ขอความกรุณาจะอนุญาตเฉพาะผู้สมัคร และผู้ติดตาม ท่านละไม่เกิน1ท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อเป็นการปฏิบัติตาม กฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะครับ ต้องมีระยะเว้นระยะห่าง ทางสังคมนะครับ ขอ นะครับ มีผู้ติดตามได้ไม่เกิน1ท่านนะครับ เพื่อช่วยเหลือ ท่านในการกรอกเอกสารหลักฐานและก็เตรียมหลักฐานนะครับ ซึ่ง เราก็จะมีหลังจากที่ท่านเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ท่านสามารถยื่นตรวจ ก่อนท่านยื่นตรวจสอบครับ ท่านลงเวลาณมาก่อนนะครับ ท่านลงเวลามาก่อนนะครับ ลงเวลามาเพื่อที่ ลงเวลาสมัครนะครับ ที่โต๊ะที่จัดไว้ให้นะครับ ฝั่งขวามือหันหน้าออกไปฝั่งขวามือนะครับ โต๊ะแรกก็จะเป็นอำเภอโพนพิสัย เขต1 เขต2 เขต3 เขต4 เขต5 และเขต6นะครับ ตามด้วยอำเภอเฝ้าไร่ เขต1 เขต2 และเขต3นะครับ ข้างในสุดเป็นอำเภอโพตากนะครับ ตามผังนะครับ แล้วก็บริเวณทางซ้ายมือของท่านนะครับ ทางซ้ายมือถ้าหันหน้าไปทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นเขต1 อำเภอท่าบ่อ เขต2 เขต3 เขต4 เขต5ครับ ตามด้วยอำเภอรัตนวาปี เขต1 เขต2 อำเภอศรีใหม่ เขต1 เขต2 ต่อมาด้วยอำเภอสังคม และอำเภอสะไคร อย่าลืมนะครับ เข้ามา อย่าลืมลงเวลานะครับ ลงเวลาก่อนนะครับ ลงเวลาแล้วก็ยื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง สำหรับผู้ที่จะประสงค์สมัครนายกนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้จัดไว้ให้สำหรับนายกนะครับ ผู้สมัครนายกนะครับ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมมานะครับ 1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ พร้อม ภาพถ่ายนะครับ จำนวน1ฉบับนะครับ สำหรับ ท่านที่สมัครสมาชิกนะครับ นับ ไม่ต่ำกว่าอายุ 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับ อันนี้ ตอนนี้ตรวจเช็คได้แล้วนะครับว่า จะเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาเนี่ยท่านมีอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์หรือยัง นะครับ อันที่สอง สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านพร้อมสำเนา นะครับ ตรวจดูดีๆนะครับว่าท่านมี ระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีในวันสมัครนะครับ บัตรประชาชนนะครับ ถึงวันเลือกตั้ง สำเนาทะเบียนบ้านถึงวันสมัครนะครับ ดูดีๆครับ อันที่ 3 ใบรับรองแพทย์ นะครับ ท่านดูดีๆ ใบรับรองแพทย์ท่านด้วยนะครับ หากมีหมายเหตุในใบรับรองแพทย์ว่า ท่านเป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษ ท่านไม่ต้องมานะครับ เพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์สมัครแล้วนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ 5 4ครับ 4 รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก หรือรูปภาพที่พิมพ์ชัดเจนเหมือนรูปถ่ายของตนเอง ขนาดกว้าง 8.5 เซนติเมตร ยาว 13.5 เซนติเมตร จำนวน 10 รูปนะครับ ถามว่า รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวก เป็นยังไง เอาง่ายๆ ให้เข้าใจกัน หน้าตรงก็คือท่านต้องเห็นหูทั้งสองข้างนะครับ ให้เห็นหูสองข้าง เป็นที่เข้าใจนะครับ ให้เห็นหูสองข้าง แบบนี้ไม่เอานะครับ ถือว่าเป็นกติกาสังคมแล้วนะครับ หน้าตรงต้องเห็นหูสองข้าง ยืนยันนะครับ นะครับ หน้าตรงนะครับ เห็นหูสองข้าง ท่านจะ ใส่สูทใส่อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ทีมของท่านนะครับ ไม่สวมแมสนะครับ ไม่สวมแมส <laughs> ด้วยความเป็นห่วงเดี๋ยวไม่เห็นหน้านะครับ บางท่านแปลกใจทำไมต้อง10 รูป นะครับ ปกติ ทำไมประกาศให้เอามาจำนวนเป็นพันรูปสำหรับนายก สำหรับสมาชิก ก็เป็นร้อยสองร้อยนะครับ ที่ต้องนำมาเพื่อ10 รูป เอารูปที่สวยที่สุดหล่อที่สุดชัดที่สุดนะครับ มา10 รูป เพื่อที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะนำไปพิมพ์ นะครับ นำไปพิมพ์เพื่อให้สวยเท่ากันหล่อเท่ากันเป็นแบบเดียวกัน โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเป็นผู้จ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านี้ทั้งหมด นะครับ อันที่ 5 หลักฐานการแสดงการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นเวลาติดต่อกัน 3 ปีนับถึงปีที่สมัครของผู้สมัคร ก็คือย้อนหลังไปนะครับ ปี 60 61 62 นะครับ ขอเป็นรายปีนะครับ เป็นรายปีนะครับ เว้นแต่เป็นผู้ไม่ได้เสียภาษีเงินได้ให้ทำหนังสือยืนยันการไม่ได้เสียภาษีพร้อมสาเหตุแห่งการไม่ได้เสียภาษี อันนี้ก็ต้องทำเป็นรายปีรายปี 3 ปีก็ 3 ฉบับนะครับ อันที่ 6 เอกสารอื่นๆ เช่น เอกสารใบเปลี่ยนชื่อสกุลสูติบัตรหลักฐานหรือใบรับรองการเกิดที่อยู่ที่ไม่ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญที่สุด เงินค่าสมัครนะครับ อย่าลืมแนบให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยว่าท่านมีความพร้อม ท่านสมาชิก 2,000 นะครับ ท่านนายกก็ 30,000 นะครับ ขอความกรุณานะครับ เพราะว่าในคราวปี 2555 มีสมาชิกท่านหนึ่งก็มา